กล้องด้วย
ผมจะมาขึ้นผมจะมาเล่นเครื่องบินกันนะครับ
อันนี้เครื่องบินของจริงเลยใช่ไหมครับ
ของจริง
ของปลอมครับ
ของจริงครับแต่ว่ามันพังแล้ว
ของจริงลูกของจริง
บินได้ไหมล่ะ
แต่ว่ามัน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 พัง แต่เขาก็เลยเอามาทำคาเฟ่เครื่องบินครับ
เขาก็เลยมาทำเป็นคาเฟ่ไงครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูที่
เออพาดูห้องห้อง
ห้องคือ
ห้อง
ห้องอะไร กัปตัน กัปตันจะนั่งอยู่ตรงไหนครับ กัปตันจะนั่งอยู่ตรงไหนครับโอ้ยทางขึ้นแล้วขึ้นมาอีกละทางหนึ่งนะครับ ส่วนอันนี้อะจะเป็นทางลงเลยนี่บรรยากาศรอบๆนะครับ เราจะเสียค่าบัตรเข้าผู้ใหญ่คนละร้อยแล้วก็จะมีน้ำให้คนละแก้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปที่ ห้องควบคุมห้องกัปตันห้องอะไรเอ่ย
ทำไมพี่นาวีขับฝั่งนี้แล้วฝั่งนั้นมันหมุนด้วยอ่ะ
นี่นะครับ พี่นาวีกำลังขับอยู่นะครับ
เฮ้ยพี่นาวีขับฝั่งนี้ฝั่งนั้นหมุนด้วยแม่เห็นไหม
อือฮึ
อ่านี่
นี่นะครับ โอ้โห ปุ่มอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยโหยแม่ก็ไม่รู้ซะด้วยสิ ว่ามันคือปุ่มอะไร โอ้โห บีบี บีครับ เจ้ากัปตันน้อย กัปตันน้อยเอ้ยโอ้โห ดูดิดึงเข้ามาได้ด้วย
เดี๋ยวหนู
โอ้โห
เดี๋ยวบอกเครื่องอ่ะ
โอ้โห บีดึงเข้ามาได้ด้วยอ่ะ
ดี
โอ้โห มีปุ่มอะไร
นี่พี่นาวี
พี่นาวีกดปุ่มอะไร
ตัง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 
คืออะไรอ่ะ ตางตาง
ฉุกเฉิน
โอ้ฉุกเฉิน ฉุกเฉินแล้วต้องทำยังไงครับ
ให้เครื่องบินมันขึ้นต่อ เอา
อ้าวเหรอ โอ้
จะตกแล้ว
โอ้โห จะตกแล้ว